วันนี้เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Toilet Verse นะครับ ผมได้ตัวใหม่มา 2 ตัวก็คือนี่ Miner Toilet อัปเกรดขั้น 1 ด้วย แล้วก็อีกอันนึงเพิ่งได้เลย Buzzsaw Toilet damage ถ้าอัพเต็มอ่ะ 2,500 range 17 cooldown 0.3 DPS เบ็ดเสร็จเนี่ย 8,300 เท่จังเลยดูดิ Exclusive ด้วยอ่ะ โอเคเราเริ่มmedium แล้วกัน ยังไม่กล้าเล่น Legendary โอ้โห600เลยเหรอ เริ่มต้น มันไม่ได้อ่ะ ต้องอย่างนี้ก่อนแล้วล่ะ วางไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยวางเจ้านี่กัน Miner Toilet Miner Toilet <laughs> อ่ะ เริ่ม wave ที่ 1 เริ่ม คงจะต้องข้ามกันยาวๆหน่อยนะ เพราะว่ากว่าจะได้ 600 นี่ก็คือจับเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เรามีนี่แล้วไง Miner Toilet ก็ง่ายแล้ว นี่วางเลย นี่วางงี้ เจ้าห้องน้ำคนขุดแร่นะครับ เวลาเราขึ้น turn ใหม่ เราจะได้ตังค์ตามจำนวนที่กำหนดตรงนี้ 60 เนอะเนี่ยเดี๋ยวขึ้น wave 3 นะ เราจะได้มาอีก 60 นี่ขึ้น wave 3 แล้ว บวก 60 เหรียญ แต่ว่า วางคนนี้ไม่ทัน เราจะปั้นให้ถึง 4 คนเลย แล้วอัปเกรดขั้นสุด เพราะว่าเขา limit ให้ได้แค่ 4 ไง ตอนนี้ wave 4 นะครับ แล้วก็อัปเกรดด้วย นี่เราก็จะได้ 120 ที่เลเวล2ในบรรดา Toilet Verse ทั้งหมดนะครับ ผมว่าผมชอบ map นี้ที่สุดแล้ว คือมันมีระบบฟิวชั่นอะมันทำให้ตัวที่เรามีอยู่แล้วอัปเกรดแล้วทำสถานะอะไรพวกนี้แรงขึ้นด้วย ก็ถือว่า ไม่สูญเปล่านะ ถ้าเราได้ตัวมาซ้ำอ่ะ ถือว่าเอาเก็บเอาไว้ไปอัปเกรดขั้นได้ อันนี้ผมโอเคชอบตรงนี้ นี่ตอนนี้ wave 6นะครับ 120 เหรียญ4ตัวเนี่ยเราสร้างได้แล้ว เริ่มเลย เราวางไว้แถวๆนี้แล้วกัน นี่ ทีนี้ เลเวลแรกนะครับ ทำ damage อยู่ที่ 300 range 8 cooldown 1 ระยะถือว่าสั้นพอสมควรถ้าเทียบกับ Parasite เนอะ14เลยแน่เอ้ย12 แต่ในคอนเทนต์นี้นะ เราจะเน้น Flying Buzzsaw แทน ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขาย ขายตัวนี้ แล้วปั้นนี้แทน รอขึ้น 1,000 ก่อน จริงๆก็ขายได้เลยเนอะอ่ะ ขายเลย เฮ้ย โอ้โห โอเค เกือบ โอเค ตอนนี้เลเวล2แล้วนะครับ Flying Buzzsaw Toilet damage ตอนนี้อยู่ที่ 1,000 range 12 cooldown 0.8 ใช้เงินขั้นถัดไปเนี่ย 2,500 ดีกว่า Parasite Parasite เนี่ยจาก 2 ไป 3 เนี่ยใช้เงิน 3,000 เล่นจนจำได้แล้ว <laughs> ตอนนี้ wave 9 นะครับ อัปเกรดให้หมด นี่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอ wave ถัดไปนะ โอเค wave 10 แล้วนะครับ อ่ะ อัปเกรด นี่ แล้วก็ใช้ 1,000 เหลือ อัปเกรดขึ้นเลเวล4 wave 11 นะครับ อัปเกรดได้ 2 ตัว เอาเลย นี่ ตอนนี้เลเวล4 2 ตัวแล้วนะครับ อีก 2 ตัวยังเลเวล3อยู่ เลเวล4เนี่ย ให้ตัง wave ละ 360 อัปเกรดขั้นถัดไปใช้ตัง 5,000 จะให้ตังทั้งหมด 600 บาทต่อ turn โอเค โอเค เดี๋ยวทยอยอัปเกรดกันนะ ตรงนี้ก็ดูแล้วเนี่ย ยังรับไหวอยู่ยังไม่มีปัญหา โอเคมาอัปเกรด1ตัว นี่ตัวที่3เสร็จแล้วต่อไปตัวที่4สู้ๆสู้ๆ เป็นไงล่ะ พวกหัวกล้อง ทำกับหัวส้วมไว้แสบมาก <laughs> นี่คือการแก้แค้นของเหล่าหัวส้วม <laughs> เอาเลื่อยไป <laughs> อัปเกรดเลเวล4 4ตัว เรียบร้อยต่อไปเลเวล5นะครับต่อไปสำหรับ ห้องน้ำขุดแร่ แต่ใช้ตังค์ 5,000 เอาเรื่องอยู่เหมือนกันดังนั้นผมคิดว่า คงต้องมาโฟกัสที่นี่แหละ หัวส้วมเลื่อย เดี๋ยวเราอัปเกรดหัวส้วมเลื่อยกันไปเลเวล3 wave 14แล้วนะครับเราได้ตังค์มา360เยอะมาก แต่ว่าเนี่ยอัปเกรดเลยด่วนๆเพิ่ม cooldown ไม่ใช่ลด cooldown ด้วย <laughs> สู้เขาหัวส้วม ตัวเดียวยังเอาอยู่อ่ะเนี่ยเพราะว่ามีเงินไง ถ้าไม่มีเงินก็เอาไม่อยู่จริง ตอนนี้เลเวล3นะครับ damage จะเป็น 1,500 range 14ถือว่ากว้างขึ้นแล้ว cooldown 0.6 อัปเกรดขั้นต่อไป 5,000 แล้วก็ไปได้อีกขั้นหนึ่งเนอะ แต่เลเวล3 1ตัวตอนนี้น่า จะเอาอยู่นะ เนอะ หรือว่าไม่อยู่หรือไม่อยู่เอายังไงดี เอานี้ดีกว่าเอาอีกตัวดีกว่า แถวๆนี้นั่นไงเฮ้ยโอ้โห มันหลุดอะเฮ้ยทุกคนหลุด ฉุกเฉินฉุกเฉิน อัปเกรด โอเคโอ้หลุดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูดิโอ้ เริ่มหลุดแล้วอัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดอีกโอเคช่วยกันช่วยกัน สู้เขาสู้เขา ตอนนี้เรามีเลื่อยนะครับ3ตัวปั้นฉุกเฉินมา2ตัวผิดแผนไปนิดนึงที่แรกว่าจะปั้นอันนี้ขึ้น 5,000 ปรากฏหลุด <laughs> แต่น่าจะหมดปัญหาแล้วมั้งเนอะ มีตัวกันเหนียวตรงนี้1ตัว หัวกล้องบอกไม่ยอม ฉันจะต้องเอาชนะให้ได้ <laughs> มาสิ <laughs> พวกเยอะเราก็เยอะเหมือนกัน <laughs> รับอันนี้ดีก่อนดีกว่า นี่ตัวหลักเราเลเวล4นะครับ damage ทั้งหมด 2,000 ระยะ 16 cooldown 0.5 อัปเกรดขั้นต่อไป 6,000 มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย เยอะมาก หัวกล้องเอาชนะมาเยอะไง กองทัพก็เลยเยอะเราต้องสร้างความสมดุลให้กับโลกใบนี้ <laughs> จัดการกำจัดหัวกล้องก่อน ประชากรหัวส้วมเหลือน้อยแล้ว เราจะเป็นคนหนึ่งนะครับเสียสละจัดการประชากรหัวกล้องให้ <laughs> ตอนนี้ wave 20 นะครับมาอัปเกรด1ตัวขึ้น level max นี่ เราได้ชาวขุดแร่ เลเวล5 1ตัวแล้ว ได้เงิน600ต่อ wave เหลืออีก3ตัว แต่ตรงนี้มันน่าลุ้นกว่าเว้ย สู้เขาสู้เขาหัวส้วม เราต้องลดประชากรกล้องให้ได้ เยอะมากอะ ดูดิคือเล่นกับ damage ไม่ได้นะต้องเล่นกับ cooldown ด้วยถ้า cooldown น้อยก็จบ6,000แล้ว6,000แล้ว นี่โอ้โหดูเลื่อย เพิ่งสังเกตมีเลื่อยติดอยู่ข้างๆด้วย4ใบกับเลื่อยหลัก1อัน ตอนนี้นะครับ level max แล้ว damage 2,500 ระยะ17 cooldown 0.3 แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือหมดห่วงแล้ว เราอัดก๊อปปี้หน้าทางออกของมนุษย์กล้องเอาไว้แล้ว <laughs> มาโฟกัสกันที่ตรงนี้ต่อ wave 23นะครับเราได้อัปเกรดแล้ว1ตัวเหลืออีก2นะสำหรับคนขุดส่วนฝั่งนู้นนี่มาเป็นกองทัพแล้ว กองทัพหัวกล้อง <laughs> หลุดโอเครอด นี่เราลอง challenge หน่อยแล้วกันนะไหนๆก็มี level max ตัวหนึ่ง wave 24แล้วเราจะ no auto skip ออกนะครับ นี่อัพหัวส้วม หัวแร่เรียกยังไงดี คนขุดแร่แล้วกัน โอ้โหโอ้โหเป็นกองทัพอ่ะคือเราต้องอัปเกรดเพื่อนหน่อยแล้วป่ะ แต่ใช้เงิน 5,000 ดูดิเยอะมาก มันจะตีกันไม่ทันนะเนี่ยเอาไงดี เนี่ยผิดแผนอีกแล้วเนี่ยถ้าเรากดข้ามอัตโนมัติเนี่ย แล้วบริหารไม่ดีผิดแผนเลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับตัว มาตรการสุดท้าย เลเวล4ข้างหน้ามี level max ตัวหนึ่งแล้วก็เลเวลรองอีกตัวหนึ่งนะครับใช้เงิน 5,000 นี่ดิเจอมาตรการฉุกเฉินเข้าไป <laughs> ดูสิตรงนี้น่าจะรอดเนอะเลือด700เอง ตอนนี้มาดูตรงนี้แล้ว จะจัดการอยู่ไหม เนี่ยกองทัพหัวกล้อง มันล้นมากอะทุกคน คือ ล้นเวอร์ แจกความสดใสจากเลื่อยไฟฟ้าไม่ทัน <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเอา auto skip ออกก่อน เนี่ยโอ้โหมันเยอะมากทุกคนไหลแล้วว่ะ นะครับช่วงท้ายๆนะครับผมแนะนำว่าเอา auto skip ออก ไม่งั้นแจก damage ไม่ทัน ยังดีนะเลื่อยตรงนี้เลเวล4แล้ว น่าจะเอาอยู่เนอะ อ่ะสู้เขา โอเคไหวอยู่มั้งเนอะ ยังไม่ข้ามหลังจากนี้เราจะไม่ข้ามแล้วถ้าไม่จำเป็นนะครับ มันเยอะมากเลย <laughs> เนี่ยมันโอ้โหจริงๆคือถ้ามาช้าๆตายหมดเลยนะแต่มันมาเยอะไง แล้วตัวเริ่มตึงกันแล้ว เราวาง2ตัวไหมฉุกเฉิน เฮ้ยเรากดข้ามเอาตังก่อน อัปเกรด level max ตอนนี้เรามี Buzzsaw Toilet level max 2ตัวแล้วนะครับ นี่คือข้ามฉุกเฉินไงเพื่อเอาตังค์ ส่วนตรงนู้นเนี่ยเราปล่อยมันไปเถอะเนอะ <laughs> อ่ะเอานี้ดีกว่า หรือว่าเราต้องเน้นจำนวนบ้างดี จำนวนเราน้อยเกินไปอะเนอะใช่ วางตอนที่5นะครับ อัปเกรดด้วย อัปเกรด โอเค โอเค ฝั่งนู้นปลอดภัย ฝั่งนี้คือ3ตัวช่วยกันนะ เลเวลก็ลดหลั่นกันไป แต่น่าจะไหวอยู่ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมอะพวกนาย ไหวนะ <laughs> เหลืออีก wave นึงอะ wave สุดท้าย มาอัปเกรดเลเวลถัดไป โอเค เราว่าน่าจะเอาอยู่แล้ว น่าจะเอาอยู่แล้วเนอะ หลุดมาแค่ตัวตึงแล้ว ที่เหลือก็คือ2คนนี้ ทำ damage ไหวไหมแค่นั้น เรียบร้อย อีก2ตัวสุดท้ายเลือดเยอะด้วยไง แต่ดีว่าเดินช้า ถ้าเดินเร็วนี่จุกอกเลย เหลือเลือด 10,000 โอเค ผมว่า เฮ้ย รอด เหลือ 3,500 รอดแล้ว ถ้างั้นมาดูตรงนี้บ้าง เหลือ 50,000 ผมว่าก็รอดเหมือนกันนะ เมื่อกี้ตัวนู้นเหลือ 60,000 มั้ง เนอะ อ่ะ ข้ามคลื่นเลย อัปเกรด อุ้ย 5,000 กว่า เกือบ 6,000 wave สุดท้ายนะครับ wave 30 เราต้องนี่แหละจริงจังแล้ว ดักทางเข้า3ตัว แต่คิดว่าอาจจะอัปเกรดไม่ได้แล้วนะ เพราะงั้นผมว่าตรงนี้ขายได้เลยก็ได้ wave สุดท้ายเนี่ย อ่ะ ขายเลยแล้วกัน นี่เราได้ 16,000 อัปเกรด แถวหน้า เรียบร้อยเนอะ แล้วก็เหลือ 10,000 ผมคิดว่า เราอัพตรงนี้ดีกว่า อัพตรงนี้ก่อน ถ้ามันหลุดก็เดี๋ยวค่อยขาย โอเค เราได้เลเวล4เลยนะครับ จาก0ไปเลเวล4ตัวหนึ่ง น่าจะใกล้มาละ ตัวเลือด 200,000 เนี่ย นี่ 60,000 เนี่ย เรายังเอาอยู่อ่ะ 200,000 ก็น่าจะเอาอยู่ นี่ไง มาแล้ว เอาอยู่ทุกคน นี่ เอาอยู่ โอ้ ฝังปรสิตเลย เราจับมันมาใช้เป็นทาส ได้ไหม ไม่ได้ แตก <laughs> โดยรวมผมว่าโอเคมากเลยนะ คือ Buzzsaw Toilet กับเนี่ย ตัวขุดแร่เนี่ย เอามาประสานกันนะ เพราะว่า Buzzsaw เริ่มต้นมันใช้ 600 ไง ถือว่าดีตัวนี้ อ่ะ ไป แค่นี้ครับคลิป <laughs> มาสาธิตตัวหัวเลื่อย และลดประชากรกล้องด้วย แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ